หนึ่ง สอง สาม
อ่ะตัดเลยผมพี่น้อง นี่ ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวแต่งกิ่งแล้วเฝ้าเอากลับบ้านพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผมบ่าวโจ้ผู้ใส่พี่น้อง
ผมเบาโนบางคำสอยครับผม
มือนี่พาพี่พี่น้อง มาใหญ่ห้างต่อไปเลี้ยงพี่น้อง
ครับผม
เห็นไว้กับบ่าวนบแต่เว้นแล้ว
ครับ ช่วงค่ำๆนี่แหละครับ ประมาณสี่โมงแลง
แมนพอมาหาเลาะปลาหาเลาะเล่นพี่น้อง
ครับ ครับก็ย่างเลาะบริเวณนี้แหละครับกับบ่าวโจ
ครับ
นะครับ
เป็นห้างแรกพี่น้องที่ง่ายไปเลี้ยง
ครับ
ห้างแรกของปีอ่ะเบิ้งอุปกรณ์มนบ
ครับผม อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับก็แค่สำลีครับ กับน้ำมันครับ น้ำมันนี่เฮาใส่กับสำลีนะครับ
ครับ
ก็คือเฮาแค่บีบน้ำมันออกให้มันเหลือแค่พอมันหมาดนะครับ
ครับผม
ก็คือบ่ให้มีน้ำหลายนะครับ
ครับ แล้วก็เป็นไก่ตัดกิ่ง
กรรไกรครับ
ไว้ตัดกิ่งเวลาจะเอาจะเอาไปพี่น้อง
ครับผม
นี่ไม่ยังไรพี่น้องแค่นี้ละ
ครับ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งห้างต่อกันเลยครับผม
ครับผม
นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นห้างต่อห้างงามๆเลยพี่น้องกำลังงามเลย ใหญ่กะง่ายพอดีเลย นี่ห้างต่อสวยๆเลยครับผม เป็นห้างแรกของปีเลยพี่น้อง สีร่องง่ายเบิ่งห้างแรกเลย อ่ะ นี่ก็สวยๆเลย แม่กะเขาให้อันนั้นเบิ่งแล้วพี่น้องเขาห้างไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า เดี๋ยวเมื่ออย่างไรพี่น้องอ่ะรอติดตามช่องกันครับผม นี่ ทางบันไดขึ้นทางบันไดครับผม ครับผมอ่ะกูครับผม อ่ะกัดมาเตรียมไอ้อุปกรณ์กันเลยครับผม
ครับผม
อ่ะมานบ
นี่คือสำลีครับ อันนี้น้ำมันครับ
น้ำมันเบนซินพี่น้องน้ำมันเบนซินไอ้ธรรมดานี่ละเดี๋ยวแต่ผู้ใดจะใส่แบบไอ้แก๊สโซฮอล์หรือแก๊สธรรมดานั่นก็ได้พี่น้องว่าจะเป็นเบนซิน
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
อ่ะมาทบเท่เลย รอติดตามชมกันครับผมพี่น้อง เอาไปเลี้ยงห้างแรกของปีว่าสิ มันสิยั่งบ่พี่น้องมันสิรอดบ่
ภาวนาให้มันรอด
อ่า
ครับผม
เป็นห้างแรกพี่น้องลองเบิ่งพี่น้อง
ก็บ่เคยเอาดอกครับ แต่สิลองเมือง
ลองบดออกไหนเด้อหมดแล้ว
กินแห้ง โอเคนะ
อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปชมกันการอุด และการตัดแต่งเป็นอะไรพี่น้องไปชมกันครับผม
ครับผม ครับผม
ไปลุย เหมือนการอุดครับผมพี่น้องนี่ อุดแล้ว นี่ ก็
กรรไกรตัดติงจริงเลยบ่
ตั้งใจเดี๋ยวให้มันเงียบสักวันมานบ เสียงบ่ได้ยินเสียงบ่
ได้ยินอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าแม่บ่หลายเด้ แต่ถ้าแม่มันหลายเนี่ยมันจะปุ้งปังปุ้งปังหมด
พี่น้อง มองว่าจะได้ยินเสียงบ่นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอจังหน่อยพี่น้อง อ่ะมารอรอให้ฟังเสียง
ครับ
นี่ ให้เสียงมันเงียบจังหน่อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราจังมาตัดแต่งกิ่งมันเนาะเราจังสิตัดเอา
ครับ เออ
นี่รอจังหน่อยครับผมนี่
แม่นครับ
รอติดตามชมกันครับผม นี่
ฟังเสียง
เสียงแม่กำลังบินเลยครับผมยิงกันบนเนาะ
ครับ
นี่ โอ้ฟังเสียงแมนบินไปฟังภาคก่อนครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาตัดกัน นี่ สวยงามครับผมห้างนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงไปเอาสำลีมาเปลี่ยน เปลี่ยน
เดี๋ยวตัดก่อนกันเลยบอลนก
ครับ
นี่ ฟังเสียงกันก่อนครับผม ห้างใหญ่กำลังงามพอดีเลยครับผมพี่น้อง นี่ห้างต่อ เดี๋ยวต้องตัดแล้วเอาไปเลี้ยงพี่น้อง ใหญ่ห้างเพื่อนพี่น้องเอาไปเลี้ยง ฟังเสียงครับ ให้บอลนกเป็นแตงกิ่งพวกนี้ที่เกะกะออกก่อนครับผมพี่น้อง โอ้โห ใจเย็นครับผมใจเย็น มึงเสียงแม่ฟังเสียงแม่บินหึงเลยครับผมพี่น้อง มีห้างมีไอ้หน่อยอยู่ด้วยนะ ใจเย็นใจเย็น
นี่นี่งานนี่ที่มันติดกัน
เราติดตามช่วงไหนครับผมพี่น้อง
เหลือแค่นี้
นี่ก็เสียงเริ่มเบาลงแล้ว
ครับเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนสำลีตัวนี้ออก
นี่พี่น้อง เสียงฟังเสียงพี่น้อง นี่ได้ไงกันบ้างเนาะอ่ะ
อุ้ยนี่นี่นี่ทะลุอีกแล้วทะลุอีกแล้ว
เอา เอาสิถ้ามันเงียบลงเขาสิตัดลงพี่น้อง อ่ะ รอสักหน่อยก่อน
พอแล้ว
เริ่มเงียบแล้ว
นี่มันกัด
อ่ะเราสิตัดลงครับผมพี่น้อง
มันกัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะตัดเลยผมพี่น้อง นี่ ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวแต่งกิ่งแล้วเฝ้าเอากลับบ้านพี่น้อง
บันไดไว้นี่ก่อนบ่
ไม่ได้เอาไปดีกว่าก็ได้
เออเอาเอาเอานี่ไปใบก่อนอันดับแรก
นี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่มาดู
นี่ครับผม
นี่รังงามๆเลยครับผมพี่น้องนี่
ครับบันนี้บ่าวนบสิได้เปลี่ยนสำลีตัวนี้ออกนะครับ
อ่ะ เนี่ย อ่ะมาลบไปเปลี่ยนสำลีกันเลย
ครับผม
ทางงามๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเอาสำลีบ่มีไอ้กินน้ำมันใส่พี่น้องบ้านเนี่ย
มีน้ำมัน เปลี่ยนแล้วนะครับ น่ะถือให้ผมนะ
นี่ครับผมพี่น้อง ห้างสวยๆเลยครับ เบิ่งนี่เด้อเบิ่งก่อน อ่าโอเคครับผมเป่าเนี่ย อ่ะปิด นี่คือการวิธีเอาต่อครับผมพี่น้อง เอาต่อไปเลี้ยงครับผมนี่ ห้างนี้กำลังสวยเลยครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม นี่ ห้างงามเลย เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาแขวนไว้อยู่บ้าน งามเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านครับผมพี่น้อง
ครับ
นี่ สวยเลยครับผม
ลวดเคียน
เจอกันอยู่บ้านครับ
เคียน ลวดในบ่มีขาย ไปเลยบัดนี้แล้วผมถอดสำลี
เดี๋ยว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  นี่เรามาถึงบ้านแล้วพี่น้อง นี่ ทางที่สวยเฮ็ดไอ้หางไม้ไว้อย่างดีครับผม นี่ สวยงามครับ สวยๆเลย
เอาเลยครับ
ไอ้จะถอดไอ้สำลีออกครับผมพี่น้อง
โอเค
อ่าเรียบร้อยครับผม
นี่ครับผม ที่ไปเอาเอาเอามาเมืองแรกนี่ครับก็คือภารกิจนี้ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับไปเอากระบาโจมาเมืองหัวค่ำนี่แหละครับ ก็คือ นี่แหละครับ ทางตอครับทางตอขาวครับ ถ้าทางภาคกลางเขาก็อาจจะเอื้อนว่าเป็นต้อหัวเสือนะครับ แต่ทางบ้านผมเอื้อนว่าต้อต้อขาวครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้บ้านคำสร้อยในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ